พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับของรายการพระเครื่องเมืองสยามครับเรายังคงอยู่กันที่งานนิทรรศการในหลวงรัชกาลที่ 9 จัดขึ้นโดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับช่วงที่แล้วนะครับเราได้ไปคุยกับคุณพยับคำพันธ์หรือป๋ายับกันมาแล้วนะครับถึงเรื่องราวของงานในวันนี้นะฮะช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับลูกสาวป๋ายับกันบ้างครับสวัสดีครับพี่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมพี่ไหมขมังเวท
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
นะฮะพี่ไหมก็เป็นลูกสาวป๋ายับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเป็นลูกสะใภ้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
<laughs> พี่ไหมถามนิดนึงคือพอมาเป็นลูกสะใภ้ป๋าเนี่ย คือด้วยความใกล้ชิดทำให้ชอบเรื่องพวกนี้ไปโดยปริยายไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะจริงๆแล้วชอบตอนแรกชอบเพชรมากกว่า
ครับ
พอทีนี้เพชรราคาขึ้นขึ้นลงลงน่ากลัว
อ๋อ <laughs>
พอดีคุณเอบอกว่าคุณเล่นพระดีกว่าเลยบอกเออชอบพระก็ชอบ
ครับ อ๋อนะฮะแล้วก่อนหน้านั้นคือมีความรู้เรื่องพวกนี้ไหม
ก็ดีค่ะ จริงๆแล้ว ก็ชอบอยู่แล้วนะคะ
ครับคือเหมือนเราคนพุทธเราก็ไหว้พระอยู่แล้ว
เราเคยแบบ ใช่ค่ะไปศึกษามัน
ฮะ อ่า
เหมือนกันค่ะ
ฮะนิดๆหน่อยๆอันคือยังไม่ได้ลงลึกใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้คือลงลึกแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับวันนี้ก็คือพี่ไหมในงานนี้ก็คือนำเกี่ยวกับ หนังสือพระมหาชนก
ใช่ค่ะ
พร้อมเหรียญพระมหาชนก
ใช่
มาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นความรู้กัน
ใช่ค่ะ
นะครับผมตอนนี้เป็นที่หามากเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นที่หายากมากเพราะว่าเนื่องจากว่า
ครับ
หนังสือพระมหาชนกเนี่ยนะคะแล้วก็เหรียญพระมหาชนกเนี่ยเป็นเหรียญที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะทรงโปรดเกล้าแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ทรงได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์เกจิท่านหนึ่งแล้วก็มีความสนพระทัยมากๆแล้วก็
ครับ ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ ทรงไปค้นคว้าพระไตรปิฎกนะคะพระมหาชนกเป็น
ครับ
ชาดก
ครับ
เล่มหนึ่งในทศชาติชาดกที่เป็น10ชาติสุดท้ายก่อนที่พระโพธิสัตว์จะ
ครับ
ประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอะค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใช่
ครับผมก็คือเป็นชาติก่อนๆของเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหมฮะครับผม
เป็นชาติที่ มีความเพียรเป็นบารมี
อ๋อครับผม
พระเจ้าอยู่หัวพระภูมิพลอดุลยเดช สนพระทัยแล้วก็ไปค้นพระไตรปิฎกมาแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็แปลเป็นภาษาสันสกฤตและภาษาไทยแล้วก็เปิดวางจำหน่ายเป็นชุดแรกคือปีพศ 2539 เนื่องใน
อืม ครับผม อ๋ อ
วันฉลอง ศรีราชฉลองราชสมบัติ
ครับผม
ค่ะน่าจะใช่
อืม ครับก็คือเดือนมิถุนายน
ค่ะ เดือนมิถุนายนปี
ปีอะไรฮะ
39 ค่ะครั้งแรก
ปี 39 ตอนนั้นคือเปิดให้จองครั้งแรกเยอะไหมฮะยังไงฮะ
ณวันที่จองที่วันฉลองวันแรกเปิดจองที่100,000ชุดก่อน
ครับผมอ๋อ
ค่ะเสร็จแล้ว ประชาชนมีความต้องการมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มทำจำหน่ายออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
เพิ่มขึ้น ครับ อืมครับ จนถึงปีอะไรฮะ
ในปี 39
ชุดสุดท้ายเนี่ย
ไม่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะจำนวนมากค่ะ
ครับผมอ๋อครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นยุคแรกๆเนี่ยก็คือตอนเดือนมิถุนายนที่เปิดให้จองประมาณ100,000ชุดตอนนั้นออกมาหน้าตาเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
ไหนครับไหนฮะ
ใน100,000ชุดแรกจะเป็น
ครับผม คือฮะ
จะเป็น จะเป็นแบบนี้ค่ะใน 100,000ชุดแรกใช่
อ๋อ เหรอผมไม่เคยเห็นเลยคือเดี๋ยวก่อนนะคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะเป็นแบบนี้เป็นกล่องนะฮะแล้วก็มีเหรียญพระมหาชนก
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ นี่เป็นเนื้ออะไรบ้างฮะ
ใช่ถูกต้อง เป็นเนื้อทองคำเนื้อนาคและเนื้อเงินนะคะ
ครับ เนื้อเงินอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็มี
ค่ะ ใช่ค่ะจะถูกบรรจุอยู่ในหนึ่ง
หนังสือพระราชนิพนธ์
ใช่ค่ะ
พระมหาชนกแบบนี้หนึ่งเล่มใส่มาในกล่องที่เป็นเคสแบบนี้
ใช่หนึ่งฉบับ ใช่ค่ะเคสอันสวยงามค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่ว่า100,000ชุดแรก
100,000ชุดแรกหมดไปแล้ว
ครับ ฮะก็ตอนนั้นคู่ที่ได้มาเป็นไงฮะเป็นหนังสือหนึ่งเล่มแบบนี้
ณจอนวันที่จองครั้งแรกจะเป็นชุดนี้ก่อนนะคะ
อ๋อเป็นกล่องแบบนี้ก่อนเหรอฮะ
ใช่เป็นกล่องแบบนี้และเค
ครับ
สจะจัดตามมาทีหลังค่ะเขาจะลงชื่อไว้แล้วก็ไปรับที่
ครับผมอ๋อ ครับผม
สำนักพระราชวังตามมาทีหลังหลังจากนั้นก็มีการสั่งจองเรื่อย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 มาค่ะแต่ด้วยเพราะว่า
อืม ครับ ครับผม อ๋อ
มีคนสนใจมากขึ้นแต่ว่ามีนักวิพากษ์วิจารณ์หลายๆคน
ครับ
ได้พูดถึงและกล่าวขวัญกันมากว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะอ่านยาก
อ๋อ
และเข้าใจในเนื้อหายาก
ครับ อืมครับ
พระองค์ทรง คิดค้นใหม่ว่าทำยังไงประชาชนจะได้เข้าใจในชาดกเล่มนี้
ครับ อืม ครับผม
นะคะเพราะว่าเป็นเหรียญแห่งความเพียรและท่านก็เพียรมานะพยายามที่จะทำพระองค์ก็เลยทรงนิพนธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม นะฮะ ครับผมอ๋อ
แล้วก็ แปลใหม่เพื่อและเสริมให้ได้อรรถรสขึ้นมากขึ้นและให้อ่าน
ครับผม ครับคือเพื่อให้คนทั่วๆไปอ่านและเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น
และเข้าใจง่ายขึ้น
ครับผมเอามาเป็นไงฮะ
จึงกลายมาเป็น ชุดนี้ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าชุดเล็กถูกไหมฮะ
ชุดเล็กค่ะ
ครับผมนี่
เปิดให้จองในวัน ฉลองครบรอบ
ครับ
60 พรรษา
ครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้มาก่อนนะฮะเปิดมา
ค่ะ ใช่ค่ะ เปิดมาก็จะเป็น
นี่ครับ
ระวังจะมีเหรียญข้างในนะคะ
นี่นะฮะ ครับ
ใช่
นี่
เปิดออกมาก็จะเป็น
แบบนี้อ๋อ
เหรียญนี้จะถูกบรรจุอยู่ในนี้
ฮะ แบบดั้งเดิมที่มาเนี่ยนะจะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ปิดเก็บแบบนี้
ครับผม ครับแบบนี้
ค่ะ
อ๋อนะฮะ
ในชุดทองคำใหญ่จะประกอบไปด้วยหนังสือเล่มสีชมพู
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นปกแข็ง
นะครับ
ค่ะ
นะฮะด้านในก็จะเป็นพระราชนิพนธ์เหมือนเล่มใหญ่นี่แหละนะแต่ย่อส่วนลงมา
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าย่อส่วนเข้ามาแล้วก็
แล้วก็เพิ่มเติม
เพิ่มอรรถรส
ครับผมให้อ่านง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ให้อ่านง่ายยิ่งขึ้น
นี่นะฮะ
ก็ยังคงเช่น
ครับ
ยังคงรักษาเหมือนเดิมว่าจะต้องเป็น
ครับ
ชุดทองคำและเนื้อเงินเล็ก
อืมครับผม
เหมือนชุดทองคำใหญ่และเนื้อเงินใหญ่
ครับเพียงแต่ย่อขนาดลงมาแค่นั้นเองขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ ย่อขนาดลงมา ค่ะ
แบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมย้อนกลับไปที่ชุดใหญ่ก่อน
ค่ะ
100,000ท่านแรกเนี่ยจะได้กล่องตัวนี้มา
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นไม่ได้แล้วจะเป็นในกล่องสีน้ำเงินที่เราดูกัน
ไม่มีแล้วค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ยาวๆ นะครับแล้วกล่องนี้กลายเป็นของหายากไหม หรือว่าไงฮะ
ถามว่าหายากไหมไหม
ก็มีแค่100,000ใบ
ก็มีแค่แสนใบแต่ก็
<laughs> นะครับแบบนี้ นะฮะ
ส่วนมากคนก็นิยมเป็นกล่องสีน้ำเงินมากกว่าเพราะว่ามีความสวยงามและเก็บรักษาง่ายดูมีทรงคุณค่ามากกว่า
ครับผม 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 พี่หมายถามนิดนึงและที่เลี่ยมเนี่ยคือ
ค่ะ
ถ้า 100,000แบบนี้ใช่ไหมฮะ
เดิมเลยค่ะ ดั้งเดิมมาเลยค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิด
เป็นพลาสติกเดิมทำเดิมมาทุกอย่าง
ครับหลัง100,000ท่านแรกไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
เป็นเหรียญมาในกล่องธรรมดา
ค่ะแล้วก็จะเป็นซีลเดิมมา
อ๋อนะฮะขออนุญาตหยิบมาขึ้นมาดูหน่อยนะฮะนี่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหรียญทองคำนะฮะ
ใช่
น้ำหนักทองคำประมาณสักเท่าไหร่
อันนี้อยู่ประมาณ
ครับ
23 กรัมกว่าได้มั้งคะ
ครับผมประมาณนี้นะครับผมนี่คือเหรียญพระมหาชนกนะเนื้อทองคำด้านหน้าก็เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะด้านหลังก็จะเป็นภาพในพระมหาชนกนี่แหละ
ใช่ในพระใช่ค่ะเป็นภาพพระชนกแล้วก็เป็นภาพ
นะฮะ ครับผม
ของในหลวง
ครับผม
ประมาณอะไรอย่างเงี้ยด้านหน้าค่ะพระบรมฉายาลักษณ์ที่
ด้านหน้า นะฮะ ซึ่งภาพนี้ก็วาดโดยศิลปินระดับชาติหลายๆท่านอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารหลายท่านเลยนะที่มาวาด
ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะครับผม
ช่วยกันออกแบบหลายๆท่านมากค่ะคัดกรองมากๆเลยกว่าจะได้เป็นเหรียญนี้
นี่ ครับ นี่ฮะ
ค่ะเหรียญอันทรงคุณค่า
เนื้อเงินนะครับรูปแบบก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าต่างกันแค่เนื้อหา
ใช่ค่ะ
ครับผม นะฮะและนี่ก็เป็นเนื้อ
เนื้อนาคค่ะ
แดงนะครับเนื้อนาคนะฮะ
เป็นเนื้อนาค
เอาละครับต่อนะฮะ มาดูกันที่ชุดเล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นชุดเล็กเนี่ยก็คือเท่ากับว่าแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ถูกไหมฮะ หลังจากทำเสริมขึ้นมานะครับแต่ก็คือถอดพุทธศิลปะมาจากเหรียญใหญ่นะฮะครับผม
ใช่ค่ะ ถอด ใช่ค่ะ เป็นศิลปิน คนเดิมทำ
คนเดิมทำนะฮะแค่ย่อส่วนลงมานะครับ
ค่ะ ย่อส่วนลงมาเพื่อให้เก็บรักษาง่าย
ครับผม แล้วอันนี้คือเป็นเคสที่มาแต่เดิม
เป็นเคสเดิมเลยค่ะ
แรกๆเลยนะแบบนี้เลย นะครับและที่เป็นเหรียญเดี่ยวนี่คือเป็นชุดยังไงอันนี้ต่างกันละ
เป็นชุดนี้ค่ะ
นี่สีแดง นะครับ
สีแดงก็เป็นเนื้อเงินเดี่ยว
เนื้อเงินเดี่ยว
ค่ะ
ครับ
ถูกบรรจุไว้
ครับเพราะฉะนั้นตอนให้บูชาเนี่ยตอนให้จองเนี่ยสีแดงก็จะราคาถูกกว่าสีน้ำเงิน
ในนี้ ใช่ค่ะ
ครับ
จองที่ราคา 5,000 บาท
ครับผม
เมื่อปี 39 นะคะ
ครับ
สีน้ำเงินชุดทองคำจองที่ 50,000 บาท
ครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีเหรียญเงินมา1เหรียญใส่กล่องมาแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถูกต้อง
ครับปัจจุบันนี้มีของเลียนแบบไหมครับ
สวยงามค่ะ มีค่ะมีเยอะมาก
นะแล้วงานก็เป็นไง
ไม่เหมือนกันละค่ะเพราะว่า
ครับมีตรงไหนพี่หมายแนะนำหน่อยที่คุณผู้ชมจะได้ไปแยกแยะกันได้
พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ครับผม
ทรงสนพระทัยในการออกแบบและการใส่ใจในสนใส่พระทัยในการ
จัดสร้าง
วางรูปแบบเหรียญ
ครับผม
เหรียญของท่าน จะมีเม็ดทราย
อ๋อ
เนื้อจะเป็นเม็ดทรายถ้ามองดูนะคะ
ครับผมครับเหมือนกับพ่นทรายว่างั้นนะ
ใช่ค่ะเป็นเม็ดทรายเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับผม ครับ
บางคนบอกว่าทำไมเหรียญไม่ขาว
หมายถึงว่าไม่เงินวาววับ
ใช่พระองค์ทรงโปรดให้ลมดำเข้าไปให้ลมดำเพื่อให้พระ
ครับผม อ๋อ
ให้มีมิติ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คือพอลมดำปุ๊บจะมีแสงเงาเกิดขึ้น
ใช่
ครับก็จะเห็นความชัดมากขึ้นอีก
จะมีมิติ ใช่ค่ะ ความคมของเหรียญนะคะ
นะฮะ ครับ
ความคมของตัวอักษร
ครับตาพ
ค่ะตาพปลไข่ปลา
ปลนะฮะ ครับ ปัจจุบันนี้ก็คือหายากนะ
หายากค่ะ
ฮะ
มีความต้องการจำนวนมาก
ครับผม
เพราะว่าเดิมทีสมัยก่อนคนที่เขาเก็บเก่าไว้เขาก็อยากเก็บไว้เพื่อเป็น
ครับ อืม เป็นสิริมงคลนะครับครับผม
เก็บไว้ ใช่ใครๆก็อยากมี
อืมครับผมนะครับก็แล้วส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าในยุคนั้นสมัยนั้น
ค่ะ
แบบบ้านหนึ่งครอบครัวเนี่ยก็คือจองแค่ชุดเดียวนั่นแหละ
ใช่
นะครับนอกจากคนที่เป็นนักสะสมจริงๆอะนะถึงจะจองหลายๆชุด
อย่างสมมุติเอาถ้าประชาชนคนธรรมดาจองได้เต็มที่เมื่อปี42ก็คงจะเป็นหนังสือเล่มนี้ก็คงแค่ได้แค่
ครับ ครับ นะครับ ครับ
หนังสืออ่านเล่น
ครับตอนนั้นเท่าไรอะ
ไม่กี่บาทละค่ะน่าจะจองแค่ประมาณ
ครับผมก็มีแต่เฉพาะหนังสืออย่างเดียว
200ค่ะ100 กว่าบาท200 ค่ะเป็นแค่หนังสืออย่างเดียวเพื่อให้ศึกษาพอตอนหลังพระองค์ทรงโปรดให้อยากให้เด็กวัยรุ่นเด็กๆอะเบบี
ครับผม นะครับ ไม่มีเหรียญ ครับผม อืม ครับผม
ได้มี
อ่านหนังสือมีความรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้น
ใช่ได้มีความ คือพระมหาชนกเป็นหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ครับผม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเพียรพยายามทำยังไง
ครับ
ให้เราได้ชัยชนะได้ความสำเร็จ
อืมครับผม
ทำยังไงเราถึงจะบุกบั่นฝ่าฟันอุปสรรคเหมือนที่พระองค์ท่านทรง กระทำอยู่
ครับผม
เป็นเรื่องเล่าเหมือนเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอะค่ะกว่าจะทำอะไรให้สำเร็จได้
ครับ ครับเพราะฉะนั้น เด็กๆอ่านเนี่ยก็สามารถเอาไปเป็นแรงบันดาลใจเป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้
ใช่ ทำเป็นหนังแอนิเมชันด้วยนะคะ
ครับผมนี่หลากหลายรูปแบบเลยนะครับก็แต่ละแบบก็ล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยม
ค่ะ ใช่ ใช่
นะครับแหมวันนี้นะครับขอบคุณพี่ไหมมากๆครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่มาแนะนำนะครับอีกหนึ่งเหรียญหายากหนังสือหายากพระมหาชนกนะครับให้กับคุณผู้ชมได้นำไปต่อยอดกันขอบคุณครับผม
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติดต่อรายการของเราติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนะครับและคุณผู้ชมที่ต้องการรับชมรายการของเราย้อนหลัง สามารถรับชมได้ผ่านทาง YouTube ครับโดยพิมพ์คำว่า Miracle Channel TV Thailand สำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วผมและคุณไหมลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับของที่ระลึกจากทางสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเนื่องในโอกาสจัดงานนิทรรศการในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับนั่นก็คือในส่วนของ CD และ DVD นะครับรวมไปถึงภาพถ่ายนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับและบทเพลงที่แต่งขึ้นโดยนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยป๋ายับนะครับหรือคุณพยับคำพันธ์นั่นเองซึ่งกติกานะครับให้คุณผู้ชมนะครับเขียนจดหมายบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจต่อองค์พ่อหลวงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจนะครับหรือว่าพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆเขียนส่งมานะครับท่านที่เขียนนะครับและได้รับการเห็นชอบจากทีมงานของเรา10ท่านทางรายการของเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม